มาเฮ็ดกับข้าวจ้ามื้อนี้ผัดเครื่องใน ผัดเครื่องในไก่ ใส่พริกหยวก ใส่หอมใหญ่ ใส่กระเทียม ใส่กระเทียม กระเทียมสด อันนี้กระเทียมเจียว ไก่ เครื่องในไก่ เครื่องในไก่นี่ลวกแล้วเด้อจ้า ถ้าบ่ลวกเดี๋ยวมันเหม็น จ้าใส่ลงไปพริกหยวกกับหอมใหญ่ มันแห้งก็เติมน้ำ ใส่ซีอิ๊วขาว น้ำปลา อย่าใส่หลายเด้อน้ำปลามันเค็ม มันไม่เข้ากัน อันนี้ รสดีกับชูรส ใส่พร้อมกันเลย อันนี้น้ำตาลทราย เครื่องปรุงบ่หลายเครื่องปรุงนิดเดียวพอ กระเทียมเจียว โอ้ยหอม อยากให้ได้กินน้ำเด้ อยากให้ได้กินไอ้ชิมก่อน ชิมก่อนนะจ๊ะ ทำเองชิมเอง แซ่บจ้ะล่ะ ไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อแซ่บจ้า อันเครื่องในไก่น่ะลวกก่อนเด้อ มันจังจะบ่เหม็น อันนี้กินกับไข่ดาว นี่ไข่ดาวราดข้าวพร้อม ส่ำนี้ล่ะจ้า เฮ็ดกินเด้อ